Smartwatch แบตอึด เจ็ด วันก็ว่าหรูแล้วนะครับ แต่ว่า Huawei Watch GT6 Pro รุ่นนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ย แบตอึด ยี่สิบเอ็ด วันเลยนะครับ มันจับ GPS เร็วมาก ผมเดินกลางแจ้งก็จริง แต่ว่าก็อยู่ใต้ต้นไม้ต่างๆ เพราะว่าก็ไม่ได้อยากเดินกลางแดดอะพูดง่ายๆ มันก็ยังจับสัญญาณ GPS ได้ดีและแม่นนะครับ คือแผนที่ที่ออกมาได้อะคือตรงเป๊ะเลยนะครับ ว่าผมเดินเข้าซอกซอยไหนยังไงนะครับ เป๊ะหมดนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายของ Huawei เนี่ยที่ผมชอบคือว่าเขามีโหมดเยอะมาก มีโหมดเป็นร้อยเลย รุ่นนี้เขาอัปเกรดหลายอย่างนะครับ อย่างการปั่นจักรยานเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ปั่นจริงจังเขาจะมีการติดตั้งตัว power meter ด้วยเพื่อการวัดค่าที่มันแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่นาฬิการุ่นนี้ช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนนั้นไป เพราะว่าเขามีการทำระบบ virtual ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Cycling Virtual Power ซึ่งระบบนี้จะจำลองตัว power meter โดยเอาพวกน้ำหนักจักรยาน ความเร็วอะไรต่างๆ มาคำนวณนะครับ ให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับ เพื่อให้เราสามารถรู้ว่าเราต้องปั่นขนาดไหนออกกำลังกายยังไงนะครับ เพื่อให้เข้าเป้าที่เราต้องการนะครับ ส่วนการวิ่งเขาก็จะมี เอ ไอ Running Coach มาช่วยไกด์ให้เรานะครับ เขาจะสามารถเรียนรู้แล้วก็ดักจับได้ว่าเราวิ่งท่าทางไหน มีการแกว่งตัวยังไงสำหรับคนที่ตีกอล์ฟเนี่ยก็มีแผนที่ให้เราโหลดมาใช้งานได้ หมื่นห้าพัน สนามทั่วโลกนะครับ มันจะเป็นการอัปเกรดจากรุ่นเก่าที่อันเก่ามันจะเห็นแค่ส่วนหนึ่งไม่ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเห็นรายละเอียดแผนที่ที่ดีขึ้นนะครับ สามารถซูมได้ด้วย หรือถ้าเป็นการดำน้ำนะครับ ก็จะดำได้ลึกสูงสุด สี่สิบ เมตรนะครับ ซึ่งในแต่ละหมวดที่ผมพูดมาเนี่ย รวมถึงหมวดที่ไม่ได้พูดอีกเป็นร้อยเนี่ย เขาจะมีการวัดค่าเฉพาะของกีฬานั้นๆนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเราออกกำลังกายได้มากแค่ไหน แต่เขาจะมีการไกด์ด้วยว่าเราควรทำยังไง ควรออกกำลังกายท่าไหนแบบไหนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ในแง่การวัดค่าสุขภาพประจำวันนะครับ ก็มี ECG สำหรับรุ่น Pro นะครับ แล้วก็มีระบบวัดต่างๆ ที่เขาเรียกว่า True Sense นะครับ แล้วก็มี True Sleep ซึ่งส่วนตัวผมชอบ True Sleep มาก เพราะว่าผมซีเรียสกับการนอนว่าทำไมนอนเยอะแต่ยังรู้สึกเหนื่อย เหมือนไม่ได้นอนนอนไม่อิ่มนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะมีการวิเคราะห์ที่ลึก ผมเคยใส่เทียบกับของแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยทำได้แม่นยำกว่านะครับ คือรุ่นนี้จะบอกระยะเวลาได้แม่นยำในช่วงของการหลับลึก หลับตื้น หรือว่าช่วงที่ฝันเนี่ย มันจะบอกระยะเวลาได้ค่อนข้างแม่นยำว่าใช้เวลาในการนอนแต่ละช่วงอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อความสดชื่นของเราในการนอนในการตื่นด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือการที่มันเป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาสำหรับสายลุยนะครับ กลางแจ้งอย่างเงี้ย หน้าจอมันต้องสว่างมาก ซึ่งรุ่นนี้มีความสว่างอยู่ที่ สามพัน nits ก็คือเอาง่ายๆว่าไปยืนกลางแดดกลางแจ้งเลยอะยังไงหน้าจอก็ชัดมองเห็นแน่นอนนะครับ มาถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างที่บอกว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยมัน ยี่สิบเอ็ด จริงไหม ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้งานของแต่ละคนนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้รุ่นไหนก็ตาม จับเอาเวลาแบตเตอรี่เขาอะหารสองไปเลย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ พวกที่บอกว่าอยู่ เจ็ด วันเนี่ยผมใช้จริงจะอยู่ประมาณ สาม วัน สี่ วันนะครับ พวกที่บอกว่าอยู่ สิบสี่ วัน ใช้จริงผมจะใช้ได้ประมาณ เจ็ด วัน แต่รุ่นเนี้ยบอกว่า ยี่สิบเอ็ด วันใช่ไหมใช้จริงอะผมอยู่ได้ประมาณ สิบห้า วัน ซึ่งถือว่าเยอะนะ เพราะว่า ไม่เคยเจอรุ่นไหนที่มันแบตอึดขนาดนี้มาก่อนเอาง่ายๆ ผมใช้เฉลี่ยวันหนึ่งอ่ะแบตลดไปประมาณสัก หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่วันนะครับ แต่ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ทำงานกับมือถือเป็นหลัก ฉะนั้นแจ้งเตือนผมจะเยอะมากนะครับ แล้วก็หน้าจอมันจะเปิดบ่อยมาก แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ มือถือไม่ได้แจ้งเตือนบ่อย หรือว่าไม่ได้เปิดทุกฟังก์ชัน แบตมันก็จะอึดมากกว่านี้นะครับ ซึ่งเอาง่ายๆว่ามันได้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ การที่ Smartwatch แบตอึดอย่างเงี้ยผมชอบมาก เพราะว่าเวลาที่ต้องไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเนี่ย ผมสามารถลดการพกพาอุปกรณ์การชาร์จได้ หนึ่ง ชิ้น ซึ่งมันดีมากนะครับ มันดีโดยเฉพาะเวลาการที่เราอยู่ในโรงแรมเนี่ย บางทีถ้าเราพกอุปกรณ์ไปเยอะอาจจะลืมเก็บกลับบ้านนะครับ อันเนี้ยมันลดภาระของการปวดหัวไปได้ หนึ่ง ชิ้น ซอฟต์แวร์ของรุ่นนี้จะเป็นตัว Harmony OS หกจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งหลายส่วนก็จะมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการตั้งค่า Quick Setting นะ มันก็จะมีการจัดวางที่มันดูสวยแล้วก็มันเหมาะกับการใช้งานจริงมากขึ้นอ่ะ การจัดวางตำแหน่งอ่ะ คือแต่ก่อนอ่ะทุกอย่างมันจะวาง balance ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยเขารู้ว่าอันไหนที่ใช้บ่อยก็จะให้ไอคอนมันใหญ่ขึ้นนะครับ มันเลยใช้งานง่ายขึ้นนะ ทีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่มันเหนือกว่า Smartwatch หลายๆรุ่นในท้องตลาดนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยสามารถแพ้ทั้งฝั่งของตัว Android แล้วก็ iOS นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ต้องการเอาไว้ใช้กับ iPhone อ่ะใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่ากับการการใช้กับ iPhone เนี่ยฟังก์ชันหรือฟีเจอร์บางอย่างอ่ะมันอาจจะมาไม่ครบนะครับ เช่นการโหลดหน้าปัดหรือว่าการเข้าตัว Store เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ครบถ้วนเท่าการเชื่อมต่อกับฝั่ง Android นะ แต่ในภาพรวมอ่ะการแจ้งเตือนอะไรต่างๆมันทำได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ดีคือ Smartwatch หลายรุ่น ถ้าไม่ใช่เฉพาะของค่ายนั้นเลยอ่ะ มันมักจะทำได้แค่การอ่านนะครับ หรือตอบพื้นฐาน แต่อันเนี้ยมันตอบพวกไลน์ได้ด้วยนะครับ พิมพ์ได้เลยนะ มันเป็นคีย์บอร์ดจริงๆเลยอ่ะ แต่ว่าคีย์บอร์ดที่มันอยู่บนหน้าจอของ Smartwatch อ่ะมันก็เล็กเนาะ มันอาจจะไม่สะดวกหรอกในความเป็นจริงนะครับ ฉะนั้นมันสามารถ voice ได้ พูดไปเลย เดี๋ยวมันพิมพ์ให้นะครับ ที่จริงแล้วถ้าเกิดใช้ Smartwatch ของ Huawei รุ่นเก่าอยู่เนี่ย ผมว่ามันดีมากเลยนะ ทั้งในแง่ของดีไซน์ ความสวยงาม หรือว่าฟีเจอร์ต่างๆ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนไปรุ่นนี้ผมว่าหลักๆเลย จุดเด่นของมันนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันเด่นมากๆเลย คือเรื่องของหน้าจอที่สว่าง สามพัน nits แล้วก็เรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่อึด ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ส่วนการออกกำลังกายอ่ะมันก็ tracking ได้ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นในภาพรวมถ้าคุณต้องการสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าควรอัพนะครับ ซึ่งมันคุ้มค่ามากกับราคาที่คุณจ่ายนะครับ